กราบสวัสดีแฟนลูกหนังออนไลน์ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ กุนอาเกวโร่กองหน้าทีมบาร์เซโลนาประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วหลังประสบปัญหาทางด้านหัวใจ ซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องตัดสินใจยุติอาชีพค้าแข้งโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดาวยิงอาร์เจนไตน์หนีไม่พ้นต้องอำลาสังเวียนแข้งอย่างแน่นอนแล้ว หลังจากเขาสร้างชื่อในเชิงลูกหนังมานานกว่า สิบแปด ปี เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ แรกทีเดียวหลังย้ายจากแมนซิตี้มาร่วมทัพบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์เจ้า กุนอาเกโรมีอาการบาดเจ็บที่น่องจนทำให้ไม่อาจลงเล่นให้สโมสรใหม่ตั้งแต่ต้นซีซั่นได้ และในที่สุดสตาร์ลาตินซึ่งค้าแข้งกับเรือใบสีฟ้านาน สิบ ปี ได้ลงเล่นให้ทีมดังของกาลันตาลันแค่ ห้า นัดเท่านั้นก่อนรีไทร์เนื่องจากมีอาการเจ็บหน้าอกในเกมเสมอกับอาราเบส หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และหลังจากเข้ารับการตรวจเช็คที่โรงพยาบาลแพทย์ก็แจ้งว่ามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับอัตราการเต้นของหัวใจ ซึ่งหากเขาเสี่ยงค้าแข้งต่อไปอาจส่งผลร้ายได้ ต่อกรณีดังกล่าวบาร์ซ่าได้แถลงเวลานั้นว่าอาเกวโรจะต้องล้างสนามไปนาน สาม เดือนเพื่อเข้ารับการเยียวยาและตรวจเช็คอย่างต่อเนื่องขณะที่หลายฝ่ายเชื่อว่าเขาไม่น่าจะกลับมาลงเล่นได้อีก และคงต้องประกาศรีไทร์ไม่วันใดก็วันหนึ่ง กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวก็กระจายออกไปว่าอาเกวโรจะแถลงข่าวการรีไทร์อย่างเป็นทางการในวันพุธที่ สิบห้า และเจ้าตัวก็ได้ยืนยันตามนั้น โดยอาเกวโรให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมได้ตัดสินใจที่จะเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพ มันเป็นเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก มันเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของผม ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ผมประสบมานานกว่าเดือนครึ่ง แต่ผมได้รับการดูแลจากทีมแพทย์อาเกวโรเผยกับสื่อ ผมตัดสินใจเมื่อ สิบ วันก่อนหลังจากพยายามทำทุกอย่างแล้วเพื่อกลับมาลงเล่นให้ได้ ผมภูมิใจในอาชีพของผม ผมฝันที่จะเป็นนักเตะอาชีพตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่ผมได้เตะบอลช่วงอายุ ห้า ขวบ ผมอยากขอบคุณแอตเลติโกมาดริดที่มอบโอกาสให้กับผมในตอนอายุ สิบแปด ปี และแมนซิตี้ซึ่งทุกคนรู้ว่าผมรู้สึกกับซิตี้อย่างไร และพวกเขาปฏิบัติต่อผมดีแค่ไหน ผมสามารถเชื่อหน้าได้อย่างสง่าผ่าเผย ผมไม่รู้ว่าอะไรรอผมอยู่ข้างหน้าในชีวิตของผม แต่ผมรู้ว่ามีผู้คนรักผมอยู่ ผมจะขอจดจำสิ่งที่น่าทึ่งเอาไว้เสมอ สรุปเส้นทางค้าแข้งอาชีพของอาเกวโร โดยลงเล่นให้เอดีเพนเดนเต้ สิบแปด นัด ยิงไป สามสิบแปด ประตู และแอตเลติโกมาดริด สองร้อยสามสิบ นัด ยิงไป หนึ่งร้อย ประตู และแมนซิตี้ สองร้อยหกสิบ นัด ซัดไป สามร้อยเก้าสิบ ประตู และบาร์เซโลนา ห้า นัด กับอีกหนึ่งประตู และเขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาไป หนึ่งร้อยหนึ่ง นัด ซัดไป สี่สิบเอ็ด ประตู ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลูกหนังออนไลน์ของผมด้วย ขอบคุณครับ